สวัสดีครับ ไม่ต้องงงกับเดสก์ท็อปนะครับทำไมมันรกจริงๆ มาดูบทที่ 10 กัน บทที่ 10 บทที่ 10 คืออะไร ขอโทษที เทรนด์ก็เหมือนสมัยนิยมนั่นเอง สมัยนี้หรือว่าแนวทางแฟชั่นต่างๆ ที่อยู่ในบทที่ 10 ซึ่งเราเรียน expression of quantity แล้วก็ infinitive แล้วก็ ing form ซึ่งเดี๋ยวนี้จัดหนัก จัดหนักเลยเพราะดูจากเนื้อหาแล้ว ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ แต่ว่าก็อ่ะสู้ๆดู มาดูคำศัพท์สักแป๊บหนึ่งคงจะพาอ่านแค่เรื่องเดียวนะ พาอ่านหมดนี้ กินหมดน้ำแน่เลย น้ำไม่ตัวหมดเลยทีเดียว อ่ะ เรามาดูนี่ดีกว่าคำศัพท์ ไม่เอาไม่เอาสีเหลืองเอาสีแดง อ่ะ current แปลว่าอะไร current ก็ ปัจจุบันใช่ปะกระแสปัจจุบัน current แล้วก็เขาถามว่าเนี่ยสมัยเนี้ยกระแสเป็นยังไงเหรอ current trend ต่อมาคำที่ควรจะดูก็คือ old fashion ก็คือแฟชั่นสมัยก่อนใช่ไหม old fashion ต่อมาก็ recycling and looking after the environment environment คืออะไร environment ก็เกี่ยวกับอะไรนะ พวกสิ่งแวดล้อมใช่ไหม แล้วก็ beginning concern concern อะไรเหรอจ๊ะ concern เหมือนว่าเอาใจตระหนักถึงอะไร ตระหนักถึง diet หรือว่าสุขภาพ ต่อมาเนี่ย cosmetic surgery คืออะไร คือการศัลยกรรมนั่นเอง ที่เกาหลีอะไรเงี้ย ศัลยกรรมมากิมก็ไปศัลยกรรมมานะแบบกิมหล่อเกินอะศัลยกรรมมาแบบไม่ขี้เหร่อะไรเงี้ยได้ดูดีนิดนึง อ่ะ เราเล่นนะ ต่อมา retiring retiring คืออะไร retiring ซิ่วมาใหม่แล้วไทยอีกครั้งไหม ไม่ใช่นะ retiring คือการ retire อะตรงตัวคือการเกษียณที่อายุ 70โอ้เกษียณ 70แล้วเหรอ ดูดีนะ 70 ปี อ่ะ reality TV show ก็พวก The Star อะไรแบบนี้ใช่ปะ Sunbathing คืออะไร sunbathing sunbathing คือ เขาไม่อ่าน sunbathing ว่าเขา sun เขาอ่านว่า ฮัลโหล ก็คืออะไรเอ่ย sunbathing ก็คืออะไร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง sunbathing ก็คือการอาบแดดนั่นเอง ถ้าบ้านเราจะมาอาบแดดก็ดูดีไหม ดูดี แต่ว่าตอนนี้ก็ดำอยู่แล้วนะ จะมานู่นนี่นั่นก็ไม่ไหว อ่ะ 3 นาทีแล้ว จับเวลาไปด้วย ต่อมา Getting married after เอ้ย getting married later in life ก็แต่งงานช้าอะไรประมาณเนี้ย ไม่มีอะไรคำศัพท์ American Style Starbucks แพงน่าดู กาแฟอะไรไม่รู้แก้วละ100 Training คืออะไร Training shoe ก็คือรองเท้ากีฬานั่นแหละ training shoe ใช่ไหม When not playing sport แล้วก็หมดแล้ว beauty competition คืออะไร คู่แข่งเกี่ยวกับพวกเรื่องความสวยความงามใช่ไหมต่อมาเวลาหลบดีกว่า ต่อมา เนี่ย เรื่องนี้เรามาดูกันนะคำศัพท์ที่น่าสนใจก็ที่ไฮไลท์นั่นแหละจ้ะ catch on แปลว่าอะไร catch on ตรงเนี้ยอู้ catch on แปลว่าอะไร catch on คือการที่อะไรที่เป็นน่าสนใจที่เป็น popular อะไรเงี้ย จะใช้ catch on กันเนี่ย ตรงเนี้ย catch on ดูหนังสือตามไปด้วยนะหน้า 103 ต่อมา find out find out แปลว่าอะไร find out แปลว่าอะไร find out แปลว่า การหาอะไรสักอย่างหนึ่ง find out เหมือน เราจะทำอะไรกันดี find out กันเถอะ ประมาณเนี้ยคือคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าต้องการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องการแก้ ต้องการจะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป find out ต่อมา buy into ไม่ใช่ว่าซื้อของข้างในนะ buy into buy into แปลว่าได้รับอิทธิพล เหมือน buy เหมือนโดนลุ่มหลง buy into เข้าไปอ่ะ เออ ได้รับอิทธิพลนะ buy into keep up with keep up with แปลว่าอะไร keep up with ก็พยายามจะไล่ตามคนอื่นให้ทันนะ keep up with must have a product ลืมตัวนี้ must have a product แปลว่าอะไร แปลว่า สินค้าที่ทุกคนต้องมี must have product เหมือน iPhone 4 อย่างเงี้ย ทุกคนต้องมีนะ อะไรเงี้ย ซึ่งกูไม่มี <laughs> ต่อมา become อะไรเอ่ย become common ก็คืออะไร ให้เหมือนกับชาวบ้านครับ become common โอ้ย ลากไม่ตรงเลย ต่อมา spread คืออะไร spread เหมือนขนมอะขนมทานขนมปัง spread ก็คืออะไร ให้ทั่วถึง spread เรียกว่า spread ต่อมา take over เข้าครอบ เข้าอะไรเข้าครอบครอง มีอิทธิพลเหนือกว่า take over แหมคำศัพท์ง่ายๆอยู่แล้ว ไวรัส ไวรัสคืออะไร ไวรัสก็คือไวรัส ต่อมา slow down คืออะไร slow down ก็ช้านะ ตรงตัวโลก die out แปลว่าอะไร die out die out เหมือนหายไปเลย จากไปแล้ว die out ไปหาย อยู่ดีก็หายไป อะไรวะเนี้ย ต่อมาคำว่า Dramatic คำนี้ dramatic dramatic แปลว่าอะไร dramatic dramatic เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จบไปเลย ประมาณนี้ dramatic เหมือนเนี้ยแอนนี่อย่างเงี้ย มาข่าวครบโคมท้องกับฟิล์มค่ะอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งมาถึงตอนนี้หายไปเลย แต่ก็พูดถึงค้างคาวอยู่ เป็นเรื่องใหญ่ๆ แล้วก็อยู่ดีก็จบไปอย่างเงี้ย ไม่ตรวจค่ะ DNA ค่ะ ไม่ตรวจ มันอยู่ที่ใบหน้า <laughs> อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ต่อมา identify คืออะไร identify ก็คือเหมือน การระบุใช่ไหม การระบุเข้าไป ระบุ สักอย่างหนึ่ง connector ก็คนที่ เป็นคน connector คนติดต่ออะไรประมาณนี้ แล้วก็ wide social circle wide ก็เหมือนกว้างใช่ป่ะ social ก็เหมือนสังคมสังคมที่กว้างขึ้นเป็นรอบๆวงกลมเหมือนเขาอย่างเงี้ย รู้จักคนเยอะก็รู้จักไปเรื่อย แบบมันจะเหมือนแพร่เป็นเน็ตออกไปเชื่อมต่อทุกคนเหมือน network เหมือนFacebook อะไรประมาณนี้เหมือน connector เหมือน Facebook wide social circle คือก็จะรู้ว่าคนนี้เป็นอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนี้ก็จะรู้ต่อกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาอ่านเพื่อความเข้าใจอีกทีหนึ่ง ต่อมา pick up on แปลว่าอะไร pick up on pick up ก็แปลว่าเก็บใช่ไหมแต่ pick up on ว่าอะไร เกิดข้อสังเกตได้ง่าย pick up on เกิดข้อสังเกตได้ง่าย หรือว่าเข้าใจอะไรง่ายๆ ก็จะเรียกว่า pick up on ต่อมา เหมือน pick up on จำนี้ก็ได้ เหมือน pick up แปลว่าเก็บใช่ไหม pick up on เก็บที่ไหนก็เอ้ยรู้แล้วล่ะว่าต้องเก็บที่ไหนเงี้ยก็เข้าใจง่ายอะไรเงี้ยอะไรที่เกิดเข้าใจง่าย หรือเกิดข้อสังเกตได้ง่าย ช่วยหรือเปล่าวะ <laughs> เอาต่อมา with charisma นะเราจะออกแบบนี้คือมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ดูแล้วแบบน่าเชื่ออะไรเงี้ย charisma ดูดีนะ น่าเชื่อถืออะไรเงี้ย แต่งสูทผูกไทน่าเชื่อถือจัง หรือว่า โอ้ยหล่อว่ะ handsome โอ้มีเสน่ห์น่าเชื่อถือ powerful negotiate skill คืออะไรเอ่ย negotiate เหมือนเจอกันบทที่แล้วไหม negotiate negotiate contract ทำสัญญา คือมี skill ที่อะไรนะทำสัญญาได้แบบ ชักจูงคนอื่นให้ได้มาทำอะไรกับเราตามเราได้อะเหมือนจะเนี้ยซื้อเนี้ยซื้ออันนี้อันนี้นะ ดีมากเลย อ๋อเหรอ เนี่ยกดใส่ปุ๊บใส่รองเท้านี้แบบสบายยี่ห้อเนี้ยใส่แล้วแบบเด่นขึ้นมาเลยนะนะคะอะไรเงี้ย เหมือนเป็นเซลแมนนะเซลแมนขายปุ๊บก็ โดน power negotiate contract ถูกลากเหมือนโดนมนต์สะกดอ๋อซื้อครับซื้อซื้อเซ็นบัตรเครดิตซื้ออะไรเงี้ยnegotiate skill ต่อมา soft influence คืออะไร Soft ก็ว่า soft soft อ่ะนะ influence คืออะไร soft influence ก็อิทธิพลที่แบบ soft soft นิดนึงนะ soft แล้วก็ imitate แปลว่าอะไร imitate คือเชื่อหรือทำตามเลียนแบบทำตามเหมือน imitate อ่ะ คนนี้ใช้ iPhone 4 อยาก imitate บ้างไปซื้อเลยไปถอยมาวันเนี้ย ไม่มีตังอีกก็ผ่อนตายห่าอีก ใช่ไหมต่อมา overall เอ้ย overall ไม่ต้อง thought อะไรเนี่ย thought provoking provoking คือกระตุ้นให้อะไรกระตุ้น provoke แปลว่ากระตุ้น กระตุ้น กระตุ้นอะไรกระตุ้น thought ก็คือกระตุ้นความคิด กระตุ้นให้คิด งงอะสิ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงหาก่อน ต่อหาคำศัพท์ต่อ particular field แปลว่าอะไร particular field คือ particular field คือสาขาใดสาขาหนึ่งที่เฉพาะเจาะจงอ่ะ particular เหมือนอะไรเฉพาะเจาะจงเข้าไป เหมือนโซนงานเนี้ยเหมือนเราเรียนเนี่ยถ้าพูดถึงปตทก็ควรจะพูดถึงโซน particular เกี่ยวกับพวกวิศวะเคมี วิศวะปิโตรเคมีเนี่ย particular field แล้วก็โทษทีอาจจะพาพอดีดูหนังสือก็เนี่ย outbreak of the disease มั้งใช่ป่าวะ เออช่างมันเถอะ แต่มันแปลว่าโรคระบาดนั่นเองนะ เอ๊ะหาอีกคำนึงไม่เจอ โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ อ่ะ epidemic แปลว่าโรคระบาดทางการแพทย์ที่ต้องรักษา epidemic นี้ อันนี้เสริมให้ แล้วก็ social circle ก็เหมือนคล้ายๆแบบคนอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็รู้จักกันอ่ะเขาเรียกว่า social circle ก็รู้จักกันเหมือน Facebook ก็รู้จักคล้ายๆกันอยู่ในเนี้ยอยู่ในสังคมเพื่อนก็จะรู้จักกันไปในเนี้ย เดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องในคลิปต่อไป ซึ่งแบบฝึกหัดไม่พาทำนะ 4A แล้วก็ 4B อาจารย์น่าจะพาทำแล้วแหละ ก็เอาคำศัพท์จากที่เป็น phrasal verb แหละมาตอบ ไม่มีอะไรมากมาย อาจจะมีคำศัพท์ที่ว่า catch on เอาเนี้ยมาแทนอะไรได้บ้าง ก็เดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอีก 3 นาทีน่าจะพอทัน อย่างรวดเร็ว อ่ะ เช่น ถ้าจะบอกว่า แป๊บนึงครับ 3 นาทีอย่างรวดเร็ว ก็คือ เนี่ย ก็จะมีพวก become a fashionable or popular ก็คืออะไร คือ catch on ถูกต้องไหม ต่อมา gain control of something หรือ someone ก็คือ take over maintain the same level as who as ใครก็ keeping up with become less fast and rapid คืออะไร คือ slow down disappear completely ก็ die out หายไปเลย discover การค้นพบใช่ไหม ก็คือ find out เรา find out กัน ต่อมาข้อ 7 notice something which is not easy to notice คือ pick up on นะ Pick up on แล้วก็ believe in and be influenced by ก็คือ buy into ก็โดยได้รับอิทธิพล อ่ะ อีกสักแป๊บหนึ่งก็คือ อะไรที่ verb ที่เป็น phrasal verb แล้วไม่สามารถเอา object มาแทรกกลางระหว่างฉันได้ ก็จะเป็นพวก catch on buy into keeping up with die out pick up on แต่ถ้า verb ไหนที่มีกิ๊กได้ แฟนอนุญาตมีกิ๊กได้ ก็เอาเข้ามาเลย ก็ find out ก็ find something out เข้ามา take over ก็เอาอะไรมาแทรกได้ slow down ก็ slow me down slow me down เอ๊ะ ติดเลทเนี่ย slow me down อ่ะ ต่อมาศัพท์พวกนี้นะ ควรจะไปท่องนะอันนี้อาจจะอยู่บทwriting and reading skill มีพวกบอกกราฟ บอก decrease บอก drop บอก fall เดี๋ยวเรามาเจาะกันเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอ่านเรื่องกัน เอาแบบฟังสบายๆ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ